สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้มาเรียนประวัติศาสตร์กับคุณครูรำไพกันนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันก่อนนะคะ เพราะในชั่วโมงนี้เราจะเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ ในชั่วโมงนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเรา ซึ่งเราได้เรียนบทที่หนึ่งไปในชั่วโมงที่แล้วหัวข้อความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ก่อนที่เราจะไปเรียนหัวข้อที่สองสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในด้านการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าภาพทางซ้ายมือเป็นบ้านเรือนในอดีตที่นิยมสร้างด้วยไม้ และขวามือเป็นบ้านเรือนในปัจจุบันที่นิยมสร้างด้วยอิฐหรือปูนค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในด้านการดำเนินชีวิต เปรียบเทียบระหว่างอดีตและปัจจุบัน ด้านซ้ายมือเป็นภาพในอดีตที่ชาวนาใช้ควายในการไถนา อาจจะช้าแต่ไม่สร้างมลพิษ ด้านขวามือเป็นภาพปัจจุบันที่ชาวนาใช้รถไถในการไถนา อาจจะสะดวกรวดเร็ว แต่ก็ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในด้านสิ่งของเครื่องใช้ เปรียบเทียบระหว่างอดีตและปัจจุบัน ด้านซ้ายมือเป็นภาพในอดีต ซึ่งคุณยายใช้เตารีดถ่านในการรีดผ้า อาจจะช้ายุ่งยากเสียเวลาแต่ประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนด้านขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งนิยมใช้เตารีดไฟฟ้า สะดวกสบายรวดเร็ว แต่ไม่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในด้านสิ่งของเครื่องใช้ เปรียบเทียบระหว่างอดีตและปัจจุบัน ด้านซ้ายมือเป็นภาพในอดีต ซึ่งเกษตรกรใช้เกวียนขนสินค้าทางการเกษตรไปขาย อาจจะช้าแต่ว่าไม่สร้างมลพิษ ภาพทางขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ที่เกษตรกรใช้รถกระบะขนสินค้าทางการเกษตรไปขาย สะดวกสบายรวดเร็วแต่สร้างมลพิษทางอากาศนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในด้านการเล่นของเล่น เปรียบเทียบระหว่างอดีตและปัจจุบัน ด้านซ้ายมือเป็นภาพในอดีต ซึ่งเด็กๆเล่นของเล่นที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่นม้าก้านกล้วย สนุกสนานและประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนด้านขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งเด็กๆนิยมเล่นของเล่นที่ทำจากโลหะ ทำจากพลาสติก เช่น รถบังคับวิทยุ สนุกสนานแต่ไม่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนเนื้อหาในชั่วโมงที่แล้วไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนต่อในหัวข้อที่สอง เรื่องสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปสภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนไปด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มีมาจากหลายสาเหตุดังนี้ค่ะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมข้อที่หนึ่งก็คือ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี นักเรียนจะสังเกตเห็นภาพทางด้านซ้ายมือเป็นภาพในอดีต ที่จะใช้เกวียนในการเป็นพาหนะในการเดินทาง เคลื่อนที่โดยการใช้แรงงานสัตว์ เช่น วัว ควาย ส่วนทางขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งมีการใช้รถยนต์ เป็นพาหนะในการเดินทางที่มีความสะดวกและรวดเร็ว เคลื่อนที่โดยใช้น้ำมัน เรามาดูตัวอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกันนะคะ ในภาพซ้ายมือเป็นภาพในอดีต เป็นภาพตะเกียงค่ะ ซึ่งในอดีตยังไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงเหมือนในปัจจุบัน ผู้คนจึงใช้ตะเกียงหรือเทียนไขเพื่อให้แสงสว่างในเวลากลางคืน ส่วนขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยี จึงมีการผลิตหลอดไฟฟ้าหรือไฟฉายเพื่อให้แสงสว่างค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ซึ่งมีสาเหตุมาจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งภาพทางซ้ายมือเป็นภาพในอดีต ที่คนในสมัยก่อนใช้จดหมายในการติดต่อสื่อสาร อาจจะใช้เวลานานแต่ค่าใช้จ่ายน้อย ส่วนภาพทางขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งคนในปัจจุบันใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสาร สะดวกรวดเร็ว พูดคุยกันได้ทันที แต่ต้องใช้เงินในการซื้อโทรศัพท์ และต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการรับวัฒนธรรมจากภายนอก ภาพทางด้านซ้ายมือเป็นการแต่งกายในอดีต ซึ่งจะแต่งกายด้วยชุดไทยหรือชุดประจำชาติ ภาพทางขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งได้รับวัฒนธรรมจากภายนอกหรือต่างชาติ ผู้ชายจะสวมใส่เสื้อสูท ส่วนผู้หญิงจะสวมใส่กระโปรง เพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานในยุคปัจจุบันค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการตัดถนนหนทาง ภาพซ้ายมือเป็นภาพถนนในอดีต ซึ่งเป็นถนนดินแดง ถนนลูกรัง ซึ่งการเดินทางจะล่าช้าไม่สะดวกสบาย แต่ปลอดภัย เพราะทุกคนจะระมัดระวังตัว ส่วนภาพทางขวามือเป็นภาพในปัจจุบัน เป็นถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยาง สะดวกรวดเร็ว แต่มักจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะผู้ใช้รถใช้ถนนจะไม่ระมัดระวังตัวค่ะ เรามาดูผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมกันนะคะ ซึ่งมีทั้งผลดีและผลเสียค่ะ เราไปดูผลดีกันก่อนค่ะ ข้อหนึ่ง การดำเนินชีวิตสะดวกสบายและติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว สอง ช่วยลดการเจ็บป่วยจากการเกิดโรคต่างๆ สาม ประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทำให้ประชากรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนผลเสียนะคะ ข้อหนึ่ง สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เพราะเกิดมลพิษทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ ข้อสอง การดำเนินชีวิตรีบเร่ง เกิดความเครียด และขาดความสุข ข้อสาม ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว และสังคม ห่างเหิน เกิดความไม่เข้าใจกัน เช่น ใช้โทรศัพท์มากเกินไป โดยไม่สนใจการพูดคุยสื่อสารกัน ดังนั้นเราควรจะปรับตัวให้ทันกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น และยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ได้เวลาทำกิจกรรมกันแล้วค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้า สี่สิบห้า นะคะ เราจะไปทำกิจกรรมพัฒนาการคิดประจำบทที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะที่เราจะทำในวันนี้ ยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ หรือเหตุการณ์ในอดีตที่แตกต่างจากปัจจุบันมาอย่างละสองข้อค่ะ จากตารางนะคะ สิ่งของเครื่องใช้และเหตุการณ์ ครูเติมช่องอดีตให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนเติมช่องปัจจุบันด้วยตัวเองนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ คุณครูให้เวลาทำสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันค่ะ เสร็จกันหรือยังคะ ถ้าใครเสร็จแล้ว เราไปตรวจคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ คำตอบมาแล้วนะคะ ด้านขวามือช่องปัจจุบัน เด็กๆสามารถตรวจคำตอบกันได้เลยนะคะ ใครถูกหมดทุกข้อ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ เราไปทำกิจกรรมกันต่อในหน้า สี่สิบหก นะคะ ข้อสามค่ะ ดูภาพแล้วบอกชื่อวิธีการใช้ และผลดีหรือผลเสียของการใช้สิ่งของตามภาพ จากนั้นแสดงความคิดเห็นว่า นักเรียนจะเลือกใช้สิ่งใดและเพราะเหตุใดค่ะ ภาพทางด้านซ้ายมือเป็นภาพอะไรเอ่ย ควายนะคะ ภาพที่สองขวามือนะคะ เป็นภาพรถไถนาค่ะ ถ้าเรารู้จักภาพทั้งสองภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันค่ะ นักเรียนดูหนังสือประกอบกับวิดีโอนี้นะคะ แล้วดูที่หน้า สี่สิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นภาพควายกับภาพรถไถนาใช่ไหมคะ อ่า เราไปเติมชื่อกันเลยนะคะ ครูให้เวลานักเรียนทำสักครู่ค่ะ เราอาจจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ลองทำด้วยตัวเองแล้วค่อยมาเฉลยกับคุณครูนะคะ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปดูชื่อนะคะ ด้านซ้ายมือ ชื่ออะไรเอ่ย ควายค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีใช้ค่ะ ใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้ไถนานะคะ ต่อไปผลดีของการใช้ ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมค่ะ ต่อไปผลเสียของการใช้ค่ะ ทำงานได้ช้านะคะ ไปดูด้านขวามือค่ะ ชื่อภาพด้านขวามือคือ รถไถค่ะ วิธีใช้ เหมือนกันเลยนะคะ ใช้ไถนาค่ะ ต่อไปผลดีของการใช้ สะดวกรวดเร็วค่ะ แล้วผลเสียล่ะคะ ผลเสียของการใช้คือ เปลืองค่าใช้จ่าย แล้วก็เกิดมลพิษด้วยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำถามสุดท้ายคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ ถ้านักเรียนเป็นชาวนา นักเรียนจะเลือกใช้อะไรคะ ระหว่างควายกับรถไถค่ะ บอกเหตุผลด้วยนะคะ ตอบอะไรก็ไม่ผิดค่ะ ทำมาเลยนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วค่ะของกิจกรรมในชั่วโมงนี้ ถ้าใครทำกิจกรรมและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครู เราจะไม่มีภาระงานค้างๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ